ไฮโซตั๋มอดีตคู่กรณีหมอแอร์เคลื่อนไหวแซบบอกขอบคุณที่นึกถึงกัน โดยไฮโซตั๋มหรือนางสาววิชุดา อดีตคู่กรณีของหมอแอร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวค่ะ โดยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว หลังมีข่าวแพร่สะพัดว่าหมอแอร์หรือพันตำรวจเอกแพทย์หญิงอาชุลีถูกควบคุมตัว หลังแอบอ้างคลินิกสั่งซื้อยาเสียสาว พร้อมของกลาง และพบเงินหมุนเวียนสูงถึง 80 ล้านบาทนั้น โดยไฮโซตั๋มค่ะ ระบุแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษ และก็ภาษาไทยค่ะ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าทำไมเช้าวันนี้ถึงให้ความรู้สึกเหมือนเช้าวันคริสต์มาสทั้งที่ยังเป็นแค่กลางเดือนมิถุนายน inbox แตกมาก เปิดตอบไม่ไหว แต่เห็นแล้วว่าใครทักมาบ้าง ขอบคุณที่นึกถึงกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ทำให้หลายคนย้อนนึกถึงปมขัดแย้งในอดีต ระหว่างไฮโซตั๋มกับหมอแอร์นอกจากนี้ในโลกออนไลน์ยังแห่แชร์คลิปมีมในตำนานของไฮโซตั๋มกับวลีที่ว่ามีอะไรพูดต่อหน้าค่ะ ไม่ต้องแอ๊บแบ๊วแบบนี้ คนเขาดูออกนะคะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN